อ๋อได้ครับ
อ้าววันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว เจอกับ
เฮียผู้ชายงั้นแหละ
คิดถึงวันเก่าๆว้า
ดูยิงสะบัดรักเด้งไอ้เหี้ย
กดฮะ
เอ้ย
อ่า
ไปบอกว่าเลนไหนอะ
เอาแย่งกันแล้วทีนี้
ผมยาวนะครับ
เอาเลยเอาเลย
มึงเกียวสั้นอะกูว่าสั้น
เหี้ยเอฟอย่างเดียวอ่ะ ไม่ต้องพึ่งไอ้สองคนนี้แล้วอ่ะ
ฟองแม่งโกงไอ้เหี้ยโคตรเกลียดเลยไอ้เหี้ย
กูก็เล่นฟองเหมือนกันเนี่ย
เออเกลียดแม่งอย่างเดียวมาโคนี่แหละ
ดูฮะดูฮะ วันนี้เราเพิ่งมาหัดเล่นกัน
หมดเลยพร้อมกันหมดแล้วไอ้เหี้ยลีลากันวะ
หลังเข้าหลังเข้ากูแล้วหลังเข้ากูแล้วหลัง
ดำหลังยาวอยู่ครับ
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย
แม่งรู้ดีว่ะ
ไม่ยิงก่อนจะโผล่อ่ะ
ถอดลั่นสองร้อยลั่นสาม
เอ้ยอย่าสู้อย่าสู้
นี่มันลั่น
กดยังกดเลยกดเลย
เหี้ยเฉย
ข้างบนอ่ะบนอ่ะ
อะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
ยงใหญ่ยาไม่ใส่แล้วกูแค่นี้กูก็เฟี้ยวได้แล้ว
ไม่มีอะไรงาน
เฟี้ยวเลี้ยวลงบ่ออ่ะ
ก็จะมาบู๊นะ
มันยี่ไม่ได้ไม่ใช่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเล่นตำรวจไม่อยากบูเลยว่ะด่านเนี้ย
ไม่บู๊เว้ย
ผมนี่งง
กูการแท่นเอคนเดียว
กูกันแท่นดีเอง
กูยาวเอง
นั่นแหละเลย
เดี๋ยวก็หาย
เฟซลองพักเฟซลงเลยครับอย่า
ไปสั้นดีกว่า
เฮ้ยไม่มีใครมายาวกับผมเลย
เหี้ย
ยาวคนเดียวก็พอ
ตายไหนอะ
ตายยาว
อ๋อจะโหดเกินไปแล้วฮะ
แหลกละ
สอง
ไปเราเนี่ย เดี๋ยวลงพร้อมนะ
โอ้โหสองจริงด้วย
ยาว
ยาวหนึ่งยาวหนึ่ง
ยาวหนึ่งอ่ะแล้วก็แท่นอ่ะแท่นนู่นอ่ะแท่นนู่นหนึ่งเหมือนกันแท่นหลังอ่ะมันยิงกูอยู่แท่นบีอ่ะ มีตัวน้ำ
สวย
ห้องรักห้องรัก ดูห้องรักให้หน่อย
โอ้โห แม่งลอยหลังอีก
ไม่ถ่ายแล้วอ่ะ
ตอนถ่ายไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ทันแล้วออกเลยเน่าแล้ว
ถ่ายเลย
ทางไหน
อยู่ไหน
นู่นอ่ะจะไปปาระเบิดนั่นซัดมาพอดีไอ้เหี้ย
โอ้โหท่านเอซ้อนหน่อยดิท่านเอหลุดท่านเอหลุดท่านเอท่านเอ
เฮ้ย
แม่งคอ
ไม่มันมีตัวหนึ่งไง
ยาวยาวหนึ่งยาวหนึ่ง
มันมีที่นั่นอ่ะ
เฮ้ย
ไอตัวยศกากากอะโป
ยาวยาวยาว
ยาวยาวนั่งนั่งลงนั่งลง
ไม่เอาเว้ยไม่ดูเว้ย
เนี่ยนั่งเนี่ยนั่งเนี่ย
โปรเหรอคะเขาว่าโปรเหรอคะ
จริงจริง
กูว่าโปรเหรอคะด้วยนะ เงียบไปอ่ะ
โอ้ไม่เห็นได้ไงวะ
สัตว์ ข้างล่าง
อุ้ย
แม่งโปรแล้ว มันไม่ใช่แล้ว
พี่น้าเอาบาเลตมาเล่นหน่อยดิพี่
มันออมปะวะ
ไม่อ้อมมันวิ่งเข้านี่ไปอ่ะ
เดี๋ยวขอกันกูจะไม่เล่นบาเลตแล้ว
ได้ปะ
อะไรนะ
เดี๋ยวจะไม่เล่นบาเลตแล้ว จะไม่เอาบาเลตลงเลย
ขอตังค์ ไอสั้นหมดอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวแท่นเอแท่นบีก็ได้ แท่นเอ
ระเบิดสองลูกเลย
ตายกูแลกปืน ไร้สาระ
กูบอกแล้วให้ลุยไปเลย ลุยไปก็จบแล้ว
บอกกูแทงให้แม่ง
เลยคลิป
กูคิดว่ายิงไม่ตาย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยนี่ปืนเหรอเอาให้มันเล่นดิ เอากู้ยิงเล่นดิไอ้หนังหมาเอ้ย
แม่งโปรละ
โอ้โหโดนซองเปล่า
ไอ้นนท์เด็กขนมหวานนะโปรนะ
อ่าใช่มันโปร
อ่า
โอ้โหลูกซองไอ้เหี้ยโคตรแม่นอ่ะ
เหี้ยมันยิงสองนัดตาย
แม่งไม่ยอมยิงไอ้เหี้ย
เฮ้ยเกแท็กวะเป้าไปเลยเกแท็กอะ
มันไปบนอ่ะ บีบีแท่นบี
เหี้ยโผล่มายิงกูเอาเลย
เอาเหี้ยมาอยู่ข้างๆกูแล้ว
ไหนแท่นเอแท่นบีอ่ะ
ทันบีทันบีทันบี
ไอ้โบมันบุกไม่ถึงหรอก
โอ้โห
เตะมันดีไอ้เหี้ย
ไม่เห็นตัว
เขาต้องมาเด้อ
หลบเข้าห้องไม่ทันอีกแล้ว
อะไรอะฉายาแม่ง
พอไม่ให้เล่นซองละเล่นไม่โหด
เอาระเบิดอะไรก็ได้
ใครเล่นเคแท็กวะ
เอาไอ้สัตว์
อยู่ไหนอยู่ไหน
ตอนแรกกู ไม่การแท่นวัด
แท่นไอ้สามแยกอ่ะ
ตรงเนี้ย ไปเลย
อย่าโดดลงไป
ไม่ต้อง
ห้องรัก
ไอ้เหี้ยโดนแฟด
ถอยหน่อยเน่งถอยหน่อย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งโดด ตกไปยิงเม็ด แล้วก็คือดวลลูกน้องครับ
มันก็เจ็บเหมือนกัน
ไม่เห็นตัวเลย
เน่งลงไปวางให้เน่ง
เร็วจัดอ่ะ
เห็นมันอยู่ตรงนี้ก็ยิงโดนตาย
ลงไปวางเลย
ขาวไอ้หลงไง
กดชิปดิ
เพื่อนยิงไม่กี่เม็ดเองตายแล้วอ่ะแสดงว่าเจ็บหนักอ่ะ
ไประวังเขาต้องมัด
เอาเดี๋ยวกูดูให้ มาแล้วมาแล้ว
หัวปวกหลุด
โอ้ยเหี้ยเรียงรอกูเลยสัตว์
เจ็บนี่อ่ะเจ็บนี่อ่ะ
มาเดี๋ยวรู้นะถึงนรก
ยาวมีสไนนะ
<laughs>
เฮ้ย
โอ้ยโดนไม่กี่เม็ดเองอ่ะ
หัวแตกอีกไอ้เหี้ย
โดนไม่โอ้โหโดนไม่กี่เม็ดเองอ่ะเลือดเหลือแค่นี้แล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องไปอารมณ์ยาวแล้ว เอหลุดแล้ว
มันปาระเบิดมาหามึงนั่นน่ะ นำก็ดูตัวกูเอง
ไม่มีไม่มีไม่มี
แท่นเอโดดิสี่ตัวเนี่ย
โอ้สี่ตัวเจ็บหนัก
เฮ้ยแท่นเอสี่ตัวสามตัว
เพียงไปช่วยเพื่อนเร็ว สวย
ไหนเนี่ย
อีกตัวนึงอยู่ยาวยาวไม่ตายอะ
บนเก็บไปยัง
ยังอยู่ ยาวไม่ตาย
ยัง
โอ้ยเจอโปรฮะ
โอ้แม่งโป
ยาว
มันมาโป
นั่งอยู่นั่ง
ระวังมีสองตัว
โอ้อีกแล้วครับโป
กระโดดไปช่วยเพื่อนหน่อย
มาแต่เดิมอย่างเงี้ย
เดี๋ยว ให้มันเสียงดังเหี้ยอะไร
เฮ้ยสัตว์เอ้ย
คนยิงหนูก็นนเด็กขนมหวาน
ถ้าไปอีกทางหนึ่งอาจจะเก็บได้เยอะกว่านี้
โปชิบหายเลย
มาละมาละ
มองไม่รู้เรื่องนะทำอะไร
ไปดิเดี๋ยวรอยิง โอ้โหไม่ตายว่ะ
ไอ้สัตว์โปเอ้ยข้างบนบน
โอ้ไม่ฉลาดเกิน
แม่งมีคนเฝ้าอ่ะ
นั่นแหละพี่ดำ
อุ้ย
นั่นน่ะบอกโป
แม่งโป
จะรู้ขนาดนี้เหรอ
นี่ฮะ ดูโปรไว้
ดูโปไว้นะครับ
โอ้โหแตกอีกเหี้ยเอ
แอดแม็กแค้น
ยจะบุกทำไมโบ
บุกเหี้ยกูมาการ
โอ้โห ไอ้เหี้ยบอกอย่าเดินไปไอ้เหี้ยอยู่ในแท่นวิ่งแม่
โอ้
โด
งอย่างเดียวไอ้เหี้ย
โหแม่งโคตรตรงตรงทุกดอก
ไอ้จะวิ่งมาถึงมึงวิ่งไปเลยไอ้เหี้ยไม่ใช่รอ
มึงก็รู้อยู่ว่ากู อยู่เฉยไม่ได้
ไอ้เหี้ย
มันอยู่ที่
ทำเหี้ยไอ้เหี้ยยังจะเดินอีกโอ้โห เฮ้ยแท่น B1 แท่น B1 แท่น B1
ฟังห้องใหญ่
น้องอาร์ตเอาลงเลยเนี่ย
หายอีกแล้ว แวะไปอีกแล้วสองเพชรมึงอะ น้ำ
อะไร
เพชรมึงแวะไปอีกแล้ว
ฮะ
สองเพชรมึงแวะไปอีกแล้ว
หลุดมันบอกอยู่ว่าหลุด
ใส่
มาอีกหนึ่ง ข้างบนหนึ่งครับ
เอาไปกดไลค์ไม่มีสักคนที่กดไลค์มึงเลย
นั่นแหละขึ้นไปเลยครับ
เหี้ย บอกให้กดไลค์ ที่สามคนติดตามสองคน
อัดหัวแม่งปึ้ง แลกอย่างเดียวเลยอ่ะ ใส่ฉายาซองมาให้เล่นกล
สี่แล้วอ่ะ
บอกใส่ฉายาซองมา เล่นกลจะอะไรล่ะ มันปืนมันไม่ตรง
ในห้องเดิมนะครับ ไปเลย โอ้ย โอ้บน
โอ้ยสัตว์ข้างหลัง
ฮะ
เฮ้ยปีนี้เป็นทาง